สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้นะคะน้องหมิวกลับมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นช่วงระยะเวลานะคะที่หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะที่บ่ได้อัดคลิปลงทางช่องนะคะ อย่างที่หมิวได้โพสต์ชี้แจงไปนะคะ ช่วงนี้หมิวก็สิเจียดเวลาได้อยู่นะคะ หนูก็เลยฟ้าวมาอัดอัปเดตนะคะ มื้อนี้มาอัปเดตนะคะ ทางคุณพ่อชิโร่นะคะ แกก็ยังอยู่ห้อง ICU นะคะ ยังอยู่ห้อง ICU ใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วก็อาการค่อนข้างที่จะไปแบบรวดเร็วมากนะคะ ก็คืออาการลาวแบบทรุดลงไวแหมค่ะ เพราะว่าเขาเอิ้นหยังล่ะ โรคที่แกเป็นนะคะ ตอนแรกก็คือเป็นเนื้องอกในสมอง ตอนแรกๆ อาการแรกลาวสิชาโต แล้วก็ปลายประสาทเหมือนคุยได้ แต่ว่าเสียงอิหยังต่างๆ มันกะแปลกไปจั่งซี้นะคะ แต่ว่าแกซ่อยเหลือเจ้าของได้ ผ่านไปบ่กี่มื้อ แค่แบบ 4-5 วันนะคะ อาการแกทรุดลงหนักมาก ซึ่งหมอน่ะนัดผ่าตัดจริงๆ แล้วจะเป็นวันที่ 21 22 นี้ ในการผ่าตัดเป็นเนื้องอกในสมอง แต่หมอไม่สามารถการันตีได้ว่าเนื้องอกที่สมองเป็นเนื้อร้ายหรือเนื้อดีนะคะ แล้วก็สงสัยอีกหนึ่งโรคที่แทรกเข้ามานั่นก็คือมะเร็งนะคะ หมิวคุยกับพี่พยาบาล หมิวยังบ่มั่นใจว่าเป็นมะเร็งปอดหรือมะเร็งในช่องท้อง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลุกลามและไวมาก เพราะว่าพอร่างกายเนาะ หนึ่งด้วยอายุ แล้วก็สองด้วยร่างกายแกทรุดลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมิวก็มีการโทรถามคุณหมอ เพราะว่าในห้อง ICU คันบ่จำเป็นเพิ่นก็สิบ่ให้เข้า แต่ว่าเราก็พยายามสื่อสารนะคะ สื่อสารกับคุณหมอ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พ่อๆ แม่ๆ FC ให้ความสนใจนะคะ ให้ความสนใจนั่นก็คือเรื่องศิลปินหมอลำผู้ชายมาใหม่นะคะ อันนี้น้องเองมีการพูดคุยกับน้องหมิวมาเป็นระยะใหญ่ๆ แล้วค่ะนะคะ พูดคุยกับหมิวมาเป็นระยะใหญ่ๆ แล้วว่าน้องอยากมาอยู่นำ อยู่กับลำเพลินโชว์ แต่ว่าหมิวให้น้องประสานกับพ่อโจ แล้วก็หมิวก็มีการส่งคลิปส่งหยัง เด็กคนนี้ไม่ได้เป็นดีกรีเนี่ย เอาง่ายๆ ว่า ดีกรีน้องเด็กคนนี้นะคะ เป็นศิษย์อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะ ศิษย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะ แล้วก็น้องเรียนศาสตร์ลำนำอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ แล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมนำพี่เดือนฉายดาวยั่วนะคะ กะฝากพ่อๆ แม่ๆ FC เป็นกำลังใจ หมอลำชายคนนี้ลำซิ่งคู่กันกับหมิว รัชฎาพรนะคะ หมอลำชายคนนี้ลำซิ่งคู่กันกับหมิว รัชฎาพร ตั้งแต่ก่อนหมิวสิเข้ามาสาวน้อยค่ะ สิมีรถเก๋งก้องไกล บี้ กันตพงศ์ เดชนะคะ เดชนภัสนะคะ จะมีสามเบอร์หลักๆ แล้วก็สิเป็นที่ลำคู่กันประจำนะคะ ก็ถือว่าหมิวเองก็ดีใจที่น้องอยากมาอยู่นำนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปลุ้นกันว่าน้องสิแบบใดจั่งใดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหมิวก็ดีใจไป 80% แล้วล่ะ ที่น้องตัดสินใจอยากมาอยู่นำ เพราะว่าน้องคนนี้หุ่นได้ หุ่นได้ บุคลิกได้ คือพร้อมเป็นศิลปินนะคะ พร้อมเป็นศิลปิน แล้วก็ความสามารถน้องก็ได้ แล้วก็ฮู้จักความนะคะ สำหรับหมิวที่สัมผัสน้องนะคะ น้องเป็นเด็กน่ารักมากนะคะ แล้วก็น้องคนนี้สิเป็นคนฮู้จักความ ไปมาลาไหว้นะคะ เท่าที่น้องนับถือหนูอะนะคะ น้องก็เคยแบบอยากมาเรียนร้องเพลง อยากมาเรียนรำกับพี่หมิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่าจะมีอนาคตไกลนะคะ ก็ยินดีมากๆที่จะ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าน้องจะได้มาอยู่กับลำเพลินโชว์จริงหรือไม่นะคะ แต่ในฝั่งของน้องบี้น่ะ ใจมา 100% แล้วค่ะ แล้วก็เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีพลังบวกเยอะมาก ทัศนคติดีนะคะ อันใดบ่ดีก็เฮาก็มาบอกมาสอนเอาเนาะ พ่อๆ แม่ๆ เนาะนะคะ บ่มีผู้ใดดี 100% นะคะ แล้วก็ในเรื่องของโชว์แล้วก็สคริปต์นะคะ โชว์แล้วก็สคริปต์นะคะ โชว์แล้วก็สคริปต์ เฮามาลองลุ้นกันว่าสิเป็นแบบใด หมิวตกมาปีนี้หนูตื่นเต้นแฮง ดีใจแฮง เพราะว่าเป็นการปรับเปลี่ยนบริบททุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ เปิดรับสมัครแดนเซอร์ ผู้ใดมีลูกมีหลาน ทีมงานที่มีความสามารถด้านการแสดง หรือว่าเป็นแดนเซอร์มาก่อน อยู่กันเป็นกลุ่ม ติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดรับนะคะ มุ่งหน้าแล้วสู้ต่อไป จับมือสู้ต่อไปกับลำเพลินโชว์ค่ะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องหมิว รัชฎาพรนะคะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิป พ่อๆ แม่ๆ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อค่ะ เทิงหนูก็โตคนเดียว หนูก็จักสิแล่นไปมุมใดแหน่ จักหนูสิไป ล่าสุดหนูก็มาวิ่งมาทำใบขับขี่นะคะ เพราะว่าหนูต้องขับขี่รถเองเพื่อจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆ หรือแม้กระทั่งขับขี่รถไปงานนะคะ หนูก็บ่มีใบขับขี่ หนูก็เลยมาเฮ็ดใบขับขี่พร้อมนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าพ่อๆ แม่ๆ คิดฮอดนะ หนูก็จะพยายามมาไลฟ์สดบ่อยๆ นะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ FC เบิ่ง หนูก็ต้องขอโทษขออภัยอีหลีนะคะ เพราะว่าอย่างที่ฮู้ เทิงสิแล่นไปเบิ่งคนป่วยอยู่อุบล เทิงสิเรื่องโปรโมทหนังหนูก็ไปนะคะ โปรโมทหนังคายอ้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องคะ เพลงใหม่อีหล่าเฮาค่ะ เพชรชาวดิน นี่ เพชรชาวดิน พ่อๆ แม่ๆ FC พากันเข้าไปเบิ่งหรือยังคะ เข้าไปกด เข้าไปให้กำลังใจกันหรือยัง หมิวสิร้องได้แล้วเด้เพลงนี้ อยากร้องอยู่เด้ อยากโคเวอร์เพลงนี้แหม เฮ็ดจั่งใดน้อนะคะ พ่อๆ แม่ๆ ว่าจั่งใดดี มีคนอยากให้น้องหมิว cover เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพลงใหม่นี้ไหมคะ ถ้าอยากให้น้องหมิว cover นะคะ หรือคือหมิวอะอยากเฮ็ดอยู่แล้ว แต่ว่าอยากเบิ่งว่าพ่อๆแม่ๆแบบจะโอเคนำบ่จั่งซี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงมันม่วน แล้วก็มันมีมนต์ขลังนะคะ มันมีความเป็นสาวอีสานบ้านๆนะคะ อยาก cover อะนะคะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมิวคือเก่านะคะ เดี๋ยวกลับมาชาร์จแบตทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงนี้ละเขาเอิ้นพ่อกับป่วย <laughs> จัดแจงเจ้าของค่ะ ช่วงจัดแจงเจ้าของอีหลีนะคะ กะจะพยายามไลฟ์สดบ่อยๆ นู่นนั่นนี่นะคะ ยินดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พยายามคิดบวกเสมอค่ะ ตอนนี้นะคะ พร้อมที่สิลุยไปกับลำเพลินโชว์พร้อมนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า หรือถ้าวันไหนไม่มีงานนะคะ หมิวก็จะมารับงานเดี่ยวนะคะ โดยผ่านต้นสังกัดสาวน้อยนะคะ ถ้าวันไหนเรามีงานวงเราก็ไปงานวง แต่ถ้างานเดี่ยวเรามานะคะ เราก็จะรับงานเดี่ยวนะคะ เพื่อเป็นการอยู่ภายใต้สังกัดสาวน้อย ยังไม่คิดจะไปไหน ยังยืนยันที่จะอยู่กับสาวน้อย สู้ไปกับพ่อโจนะคะ มีงานเฮาก็ไป บ่มีงานเฮาก็ไปรับงานเดี่ยว หรือเฮาบ่มีงานเฮาก็มาพัฒนาตัวเจ้าของ อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ อยู่กับพ่อๆแม่ๆ FC อย่าลืมหนูนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งน้อยใจหนูนะคะ <laughs> เทคแคร์พ่อๆแม่ๆทุกคนเด้อค่ะ วันนี้ลูกถึงเวลาที่สิไปเฮ็ดธุระต่อนะคะ จั่งใดอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ว่างๆหนูจะมาไลฟ์สด ถ้าไม่มีคลิปวิดีโอหนูจะมาไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆนะคะ